สวัสดีท่านผู้ฟัง สไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องสำนักงานในตอนกลางคืน คุณเคยต้องอยู่ทำงานล่วงเวลาในสำนักงานคนเดียวจนดึกไหมครับ ถ้าเคย คุณอาจจะเข้าใจ feeling แบบนี้ แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ขาวซีด เสียงแอร์ที่ดังหึงเป็นพื้นหลัง และความเงียบที่บางทีก็เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่เรื่องที่ผมจะเล่าไม่ใช่แค่เงียบ เพราะคืนนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในสำนักงาน แต่กลับมาอยู่ตรงนั้นกับผม ลองหลับตาตามนะครับ แล้วจินตนาการว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศตอนตี 2จะทำยังไง ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้ว่ามาจากใคร วันนั้นเป็นวันศุกร์ ผมต้องเร่งงานเอกสารที่หัวหน้าไล่มาให้เสร็จให้ทันส่งเช้าวันจันทร์ เพื่อนร่วมงานกลับกันหมดแล้ว เหลือแค่ผมคนเดียวในสำนักงานชั้น 8 ตึกเก่าใจกลางกรุงเทพ ไฟทั้งชั้นปิดหมด ยกเว้นแถวที่นั่งของผมกับทางเดินไปห้องน้ำ ผมคิดว่าไม่มีอะไรหรอก เพราะอยู่คนเดียวก็ตั้งใจทำงานได้ดี แต่แล้วประมาณ5 ทุ่มครึ่ง ผมเริ่มรู้สึกว่ามีสายตาบางอย่างจ้องมา ทั้งที่รอบตัวว่างเปล่า เสียงแรกเริ่มขึ้น กึก กึก เหมือนมีคนเดินลากเท้าบนพื้นปาเก้ของห้องประชุมที่อยู่อีกฝั่งของฉัน ทั้งที่ผมปิดห้องนั้นแล้วด้วยตัวเองก่อนเริ่มงาน ผมพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงตึกหรือเสียงแอร์ แต่ถ้าเป็นเสียงเครื่องจักร มันจะเป็นจังหวะสม่ำเสมอไม่ใช่เหรอ เสียงกลับมาอีก กึก กึก คราวนี้ใกล้ขึ้น ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเดินไปเปิดห้องประชุมดูไหม หรือจะนั่งนิ่ง ๆ ทำเป็นไม่ได้ยิน ผมลุกไปห้องน้ำ พอเดินผ่านตู้กระจกด้านข้าง เห็นเงาสะท้อนตัวเอง แต่ในกระจกไม่ได้มีแค่ผม ผมยืนอยู่ข้างประตู แต่ในกระจกเหมือนมีคนยืนอยู่ด้านหลังผมในเงามืด สูง ซีด หน้าไม่ชัด เหมือนหมอก หันกลับไปจริง ๆ ไม่มีใครอยู่เลย พอกลับมามองกระจกอีกที เงานั้นก็หายไป หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดกว่าพัดลมแอร์อีก ผมนั่งกลับไปที่โต๊ะ พยายามเปิดเพลงในหูฟังให้ตัวเองหายกลัว แต่ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์สำนักงานเครื่องเก่าที่โต๊ะข้างๆ ดังขึ้น กรีโมงงงงงงง ไม่มีใครอยู่ทั้งชั้น จะมีใครโทรมาได้ยังไง ผมลังเล แต่ก็ยื่นมือไปรับ ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงหายใจแผ่วๆ แล้วสายก็ตัดไป คุณคิดว่าถ้าเป็นคุณจะกล้ารับสายไหม หรือจะปล่อยให้มันดังต่อไป เวลาเกือบตี 2ผมเก็บของเตรียมจะกลับบ้าน ทันใดนั้นเอง มีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาเรียกชื่อผม มาจากทางเดินห้องน้ำ นัด นัด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงใครในออฟฟิศแน่นอน เพราะโทนมันเย็นแปลก เหมือนลอดออกมาจากที่แคบๆ ผมตัดสินใจไม่หันไป แต่เสียงฝีเท้าเริ่มดังจากหลังทางเดิน ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมรีบวิ่งไปกดลิฟต์ ระหว่างยืนรอ ได้ยินเสียงประตูห้องประชุม ที่ล็อกแล้วเปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงเอียด ผมเผลอเหลือบไปเห็นเงาดำสูงเกือบถึงเพดาน ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วหันหน้ามาทางผม ลิฟต์เปิดพอดี ผมกดปิดแทบไม่ทัน หัวใจเต้นจนเหมือนจะระเบิดออกมา คืนนั้นผมกลับมาบ้านแทบไม่ได้นอน พอเช้าวันจันทร์เล่าให้รปภ.ที่ตึกฟัง เขากลับถามผมเบาๆว่า เมื่อคืนคุณทำงานอยู่ชั้น 8 ใช่ไหมครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าชั้นนั้นเคยมีพนักงานผู้หญิงเสียชีวิตในห้องประชุมเมื่อ 5 ปีก่อน ผมไม่เคยกลับไปทำงานดึกๆคนเดียวในตึกนั้นอีกเลย หลังจากฟังเรื่องนี้ คุณยังกล้าทำงานล่วงเวลาในออฟฟิศเงียบๆตอนดึกอยู่หรือเปล่า